สวัสดีค่ะ บ้านสวนขนาดหนึ่งไร่นะคะ แปลงนี้ อยู่ใกล้อบต.สนามคลี สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ เดินทางสะดวกมีเพื่อนบ้านมาพร้อมกับบรรยากาศที่ร่มรื่นและเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมค่ะปลูกต้นไม้ไว้มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ บนพื้นที่อยู่แบบสไตล์บ้านสวนเลยทีเดียวนะคะพร้อมมีพื้นที่เหลือๆค่ะ ให้เราสามารถทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้สบายค่ะ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่นะคะ พร้อมบ้านพักหนึ่งหลัง ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ตั้งอยู่ที่ตำบลสนามคลี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตัวบ้านไม่ได้กั้นห้องนะคะ แต่มีห้องน้ำสองห้องค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปที่แอดมินได้ใส่ไว้ให้ค่ะ ก็เพื่อจะได้เป็นประโยชน์และสะดวกต่อการติดต่อเจรจากันนะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ